ตอนกีตาร์ของบอนนี่พัง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำในกันคอยสูดู fortune cookie เออ ไม่ โอ้ไม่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 อยู่กับฉันก่อนนะเบสซี่ เออ อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะสาวน้อย ฉันรู้ว่าใครช่วยเราได้ เฟรดดี้ เออ เกิดอะไรขึ้นหรอบอนนี่ ก็เบสซี่ของฉัน เขาดูไม่ดีเลย เขากำลังจะพังแล้ว โอ้โหบอนนี่ <laughs> เธอก็แค่สายขาดเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก เออ ฉันว่าเรายังมีอะไรอยู่นะ เงอะ งา เออบอนนี่ใจเย็นนะอย่าร้องไห้เลย เดี๋ยวเราจะหาทางออกให้นายเอง อืม เออ ฉันว่าเราควรจะซื้อกีตาร์ใหม่ให้นายดีกว่าไหม แต่ฉันอยากได้เบสซี่ของฉัน หรือนายหมายถึงเบสซี่ไฟฟ้าล่ะ อือหือฮะ ใช่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือซื้อกีตาร์จากร้านไฟฟ้า แล้วนายก็จะได้เบสซี่เบอร์สองไง ฮะ ขอบคุณนะเฟรดดี้ นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยมีมา ไม่มีปัญหาหรอกบอนนี่ แล้วเราจะทำไงต่อล่ะ ก็อย่างแรกเราต้องโทรหาร้านกีตาร์ใกล้ฉัน แล้วเราก็สั่งซื้อมันเลย ดีละ งั้นลุยกันเลย เอาล่ะ แล้วนายอยากได้กีตาร์ตัวใหม่ของนายเป็นสีอะไรล่ะฮะบอนนี่ เอาสีแดงน่ะ โอ้ เอ่อ นายแน่ใจนะ มันยังมีสีอื่นให้เลือกอีกตั้ง สีแดง เออบอนนี่ ฉันคิดว่านายกำลังพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับการเลือกกีตาร์สีตัวใหม่ของนายนะ ซึ่งนี่มันจะเป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์ของนายด้วยยังไงล่ะ เออ ฉันไม่เข้าใจอ่ะเฟรดดี้ โอ้เพื่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้นายฟังเอง เปิดเลย โอ้นายยังมีโอกาสพิเศษมากมาย กระต่ายเพื่อนฉัน จะถึงเวลาแล้วได้เวลาเปลี่ยนแปลง กีตาร์อันใหม่ของนายที่พร้อมจะเปิดประตูหลากสีสำหรับโลกใบใหม่แห่งสีที่ไม่เคยเห็นมันมาก่อน เริ่มที่สีแดง สีส้มและสีเหลือง นี่คือสามสีแรกและเชื่อฉันมันยังมีอีกเยอะ ต่อไปสีเขียว สีฟ้าและสีม่วง อย่าลืมสีขาวหรือมะนาวและใบเซนท้ายรวมถึงโคแคลโลคัก โคแคลโลคักเหรอ ใช่ มันดูดีเลยทีเดียวนะคนดู อย่างที่นายเห็นมีสีไม่รู้จบ ไม่จำเป็นต้องเลือกสีเดียวสีที่นายต้องการ อยากให้นายเข้ามาที่นี่ก้าวแรกของประตูหลากสีสัน เข้ามาข้างในมีหลายสีให้เลือก นายไม่เคยคิดว่าจะขอให้เลือก โลกใบไม้หลากสีที่ไม่เคยเห็นมันมาก่อน แล้วสรุปนายจะเอาสีอะไรล่ะบอนนี่ อืม สีแดงน่ะ โอเค นี่มันเสียเวลามากนะ อ๋อหวัดดีหวัดดีฉันมอนตี้นะ
อ่า ฮะ
พอดีว่าพนักงานที่ทำพิซซ่าเขาไม่อยู่น่ะอ่าอยากจะสั่งพิซซ่าใช่ไหม อยากได้หน้า อืม เหมือนว่าจะผิดเบอร์นะ สวัสดี นี่ร้านกีตาร์ช็อป มีอะไรต้องการให้ช่วยเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชาย ฉันต้องการซื้อกีตาร์ไฟฟ้ารุ่นที่ดีที่สุดของคุณเลยนะ ได้แน่นอนครับ แล้วต้องการสีอะไรล่ะครับ เออสักครู่นะครับ บอนนี่สรุปอยากได้สีอะไร
เออเบอร์กันดี้
เออเราต้องการสีแดงนะครับ ได้ แล้วฉันต้องไปส่งให้นายที่ไหนล่ะ งั้นมาเจอผมที่ซอยร้านเฟรดดี้แฟสแบร์พิซซ่านะครับ อะไรวะ เป็นยังไงบ้างเฟรดดี้ เรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือก็แค่รอให้เขาเดินมาส่งของก็เท่านั้นเองน่ะนะ ฮะ นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย พวกเราคุยกับคนไม่ได้นะ
เออเฟรดดี้เราจะทำไงดีล่ะ
งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ปลอมตัวไงล่ะ
ปลอมตัว ปลอมตัวเป็นใครอะเฟรดดี้
<laughs> ฉันมีความคิดดีๆอยู่ละ หา ฮัลโหล เอ่อ มีใครสั่งของไว้หรือเปล่า ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้
โอ้ยเฟรดดี้นี่ฉันเจ็บนะมันหนักมากเลย
ขอโทษทีนะบอนนี่ นายใช่คนที่ชื่อไฮเซนเบิร์กหรือเปล่า อะไรนะ ไม่ ฉันชื่อว่า เออเออหมายถึง ใช่ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ อะไรเหรอ ก็ไอ้นั่นไง อ๋อ กีตาร์น่ะเหรอ แน่นอน ฉันเอามันมาด้วยแล้ว เยี่ยม แล้วก็จ่ายมา สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ยินดีที่ได้ใช้บริการกับนายนะ หา เอาล่ะบอนนี่ พร้อมสำหรับเบซี่ สองจุดศูนย์ หรือยังล่ะ ทำไมนายไม่ลองมันล่ะ
เออโอเค เออเฟรดดี้กีตาร์ตัวนี้มันใช้บ่ได้เลยอะ
นายได้ลองเสียบปลั๊กหรือยัง เสียบปลั๊กเหรอ
เอออืม เออ
ไอ้
นี่ มัน เจ๋งสุดยอด <laughs>
เออบอนนี่ ฉันดีใจนะที่นายชอบอ่ะ แต่นายควรลดเสียงลงหน่อยนะ
โอ้ย
ฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ย